ลูกงัว
ปาดสูง เท่าไรล่ะทงได้วัดอยู่บ่
ห้อยผมนี่ร้อยแปดสิบบ่ขาดจักเส้น
เอาเจ้ายืนมายืนอยู่ใกล้ๆด้วยล่ะ
เห็นผมบ่ ครับ
<laughs> กับ วังนอกนี่
จำกัน
สูสีครับเกือบฮอดร้อยแปดสิบ
บ่ขาด
ครับ อายุได้หลายปานใดล่ะทงตัวนี้
โอ้ย มันเพิ่งไทยเขียวคู่แรกไหมครับ
แก้วคู่กะ
สิบ่สองปีกว่า
สองปีสามปีบ่เกินนี่
ครับบ่เกินสามปีกว่า
ครับ
เดี๋ยวคู่เพิ่งไทยนี่ที่มันอั่นจอยลงมันผมก็ขึ้นมันได้เพียงเลยนี่
ครับ
ไปอยู่นะผม
อ่ะเบิ่งท้ายเบิ่งหางกันนะ
ครับ
เปิดเท่าเปิดเท่าใดทง
เปิดได้หกหมื่นครับ
หกหมื่นเนาะ โอ้ยผู้ใด
เปิดได้หกหมื่นพ่อ ครับ
ผู้ใดมาโค้งสร้างเด้อพี่น้อง
มันแค่คู่เดียวเห็นบ้านไทยบ้านนั่น บ้านได้เพียงอยู่
อายุ อยู่บ่เกินสามปี
ครับ
แขวคู่ แต่ว่าโครงสร้างนี่สุดยอดครับพี่น้อง
แข้งขา
เอาไปปรับโครงสร้าง
แหนงัวงัวบ้านเฮานี่
แม่ใด แม่ใดตันๆแล้วอยากได้สูงๆ เอาตัวนี้ไปใส่ครับพี่น้องไข่ดำ
ขออีกซะแม่อีกจักหน่อยบ่ได้บ่แม่
ไข่ดำ
หกหมื่นต่อได้คุยได้
ต่อได้ครับหกหมื่นต่อรองได้
ครับ ครับ ประกันแข้งขาให้เนาะ
ประกันครับ
อ่าบ่มีขอสิง
ครับ
มีจักตัวมั้นี่
มีตัวเดียวนี่นะครับประมาณตัวเดียว
อ่ะหกหมื่นต่อได้เอาเบอร์โทรละ
ครับ ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เก้าหกศูนย์หนึ่งครับ
หอยธงชัยเนาะวานอนเอาขอบคุณครับห้อย
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับมาฝากห้อยทงไว้พี่น้อง
พ่อบ่ได้เอามาขายลูกพ่อเอามันมาอ่านออกโทรทัศน์ซื่อๆลูกชายโทรนำหนูเห็นงัวอยู่พ่อ
<laughs> ฮะ ลูกชาย
ครับ
ลูกชายโทรนำมันบ่เห็นนั่น พอพันนี่
งัวเพิ่น
โอ้งัวลูกชาย
บักโคตาเพิ่นบ่เห็นเพิ่น
ครับ เอ้ยซื้อวางไดคนนี้ซื้ออยู่โคต้า
โคตาครับ
นะลูกชายโทรนำเลยพี่น้อง
งัวบ่เห็น
<laughs> โอ้
พ่อบ่ทันได้ขายลูกพ่อจะเอาขึ้นมาให้อยู่
ลูกชายโทรนำละบาดนี้บ่เห็นงัวอยู่คอกก็สั่นว่า เอ้ยพี่น้องเอ้ย ว่ามันรถทัวร์ <laughs> ยาวหลาดอยู่
เดี๋ยวพ่อกลับไปเฮ็ดให้เดี๋ยวพ่อกลับเมื่อแล้ว
<laughs>
ผมนี่ละ
เจ้าบ่ โอ้พี่น้องเอ้ยคม ทรงลูกโก้อีกคมหนึ่งครับลูกตัวแม่ย่างคัก ลูกตัวเมียลูก สองบ่ห้อยตัวนี้ ครับ หูจักพ่อเพิ่นบ่ห้อยตัวนี้
ตัวนี้บ่
ครับหูจักพ่อเพิ่นบ่
ตัวตัวนี้บ่มีใบมีหลอด
บ่มีเนาะครับแต่ว่างามครับแดงดี หนังหนาครับ ได้อีกเดือนละห้อยตัวนี้
โอ้ย อีนี่บ่ประมาณสี่เดือน
ครับ สี่เดือน หนาตึบครับพี่น้อง แม่นี่สูงก็สิประมาณร้อยสี่สิบ แม่ท้องว่างบ่ครับตอนนี้ ครับอ่ะแม่ท้องว่าง อ่ะสูงก็สิประมาณร้อยสี่สิบพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ครับงัวงามเฮา
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้า
คุยกันได้อยู่
อ่ะกะจังมาต่อเอาเนาะครับเนาะ อ่ะฝากเบอร์โทรไปนะห้อย
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสามแปด
เจ็ดสามแปด
ห้าเจ็ดแปดสาม
ห้าเจ็ดแปดสามพ่อหยัง
พอโฮมครับ
ฮะ
พอโฮมครับ
พ่อโฮมเนาะอยู่ทางไหนฮะ
นี่นะน้องห้อยขั้น
โอ้น้องหอยคันสว่างนี่เนาะเอาเอา ผู้ใดมากะมาคุยกับเพิ่นเบิ่งพี่น้องทางไกลอยากไปชมตัวจริงก็ได้เนาะครับเนาะอ่ะยังบ่ทันปล่อยอยู่ เอ่อสนามมื้อนี้นี่พี่น้องโอ้แดงแดงคักแดงเข้มครับ
ลูกมันเข้มครับ
ทรงลูก สุดยอดครับ เม็ดสี ไปทั้งพอเบิดครับพี่น้องแดงจึงคืงเข้ม เอาฝากพี่น้องไว้ครับผม งัวงามไผพอทองพัน
งัวพอแก้วเหรอเนี่ย
ฮะ
ไหลมาอยู่น้ำพอแก้วเหรอ
โอ้เป็นของพ่อแก้วแล้วเปลี่ยนมือ
เปลี่ยนมือครับเปลี่ยนมือสามมือล่ะ
โอ้ยลุงพันแล้วมันสิกินได้เพีย
โบโบคอยยังบ่ เรากินนะฮะ
ของเจ้าบ่ ตะกี้ของเจ้าบ่
เออคนของเงินทางทิ้นทีแรก
โอ้ของพญาทิน
เออเอาน้ำพญาทินมาปลาแก้วพันมักน้ำ
ครับ
ก็เลยตกมาอยู่น้ำพอแก้วแล้ว
พี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้
เออแต่มันมันเป็นตาเลี้ยงยังวะ
ลูกบอกยังไงลุงพันเขาบอก
งามคัก
บ่ฮู้จักน้ำกับเจ้าเลยเด้
ลูกบ่มีบ่
ลงมาเห็นแต่มันปึ๊กยกโพวอยู่เลยว่าลองมึงกันนะวะ หูดีหูเชื่องดี
ใส่ดี
สูงเท่าไหร่พ่อได้วัดบ่ตัวนี้
โอ้บ่ทันได้วัดได้นี่
ก็สิประมาณร้อยสามสิบเนาะพ่อเนาะ
สามสิบบวกอยู่เนาะ
สามสิบบวกเครื่องดำ
ครบครบเครื่องยังวะ
โบด
ลูกแก้วเราก็สิเปิดอยู่หรอก
เข้ม ครับ
นั่นรถเราเราซื้อไว้ขายอยู่
ใส่เมาได้พี่น้องงัวงาม
นางหูโอ้โทษยังยกผู้ปานงูจงอาง
ฮอดฮอดปีแล้วบ่พ่อตัวนี้
นี่ละสิส้นขวบปีนี่ละเนาะ
สิประมาณนี้เนาะ
เลาะเลาะนี่ละ
ครับ เครื่องดำครบเครื่อง งัวงามครับพี่น้องท้องติดด่างจักหน่อย มันสิเปิดไว้หลายปานใดบุนี่
ย่านขามสามแล้วล่ะ มันสิขามสามแล้วล่ะ
อาจสิสามบวกเนาะพ่อเนาะ
สามบวกแล้วล่ะ
เอาเดี๋ยวผม
เออจังมาจังมานั่น
ครับเห็นผู้ใหญ่แก้วเดี๋ยวผม มาถามเบิ่งอีกเทื่อนึง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง นะมื้อนี้พาพี่พี่น้องมาอยู่สนาม บ้านนางัวครับพี่น้องตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับ ทุกวันอาทิตย์ครับพี่น้องมาพบมาพ้อกันได้เด้ออ่ะมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกครับ ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้อง
บอกเพิ่นนะหัวหน้าไก่ก็อยากได้ไก่ตีมาน้ำผมนี่
ไก่ตีก็มี
ครับ
เอาผู้ยาง
เอาเด้ ใจเลยว่าขายร้อยเท่าแก่
หอยพงครับพี่น้องเอาผู้ใดอยากได้ไก่ตี ติดต่อหอยพงมาพี่น้อง เบิ่งแล้วขอกำลังใจได้พี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กับผมเป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับพี่น้อง เอางัวควายเขา แน่นครับกลับมาแน่นนัดนี่ อ่ะบรรยากาศคึกคักครับ ไปพาพี่พาน้องไปลุยครับพี่น้องไปไปพี่น้อง
โคมนะครับแม่
ลูกเอ่อตัวผู้เนาะ
ลูกตัวผู้ครับ
ครับแดงจึงครึ่ง
ลูกบอกสี่สามสามเนี่ยครับ
อิหยังก่อ
สี่สามสามลูกสี่สามสาม
ลูกสี่สามสาม
เอส เค สี่สามสาม
เอส เค สี่สามสามอ๋อตระกูล เอส เค เนาะสี่สามสาม
แม่ลูกครับ
อายุได้หลายปานใด ทั้งนอกเพิ่นนี่ตัวผู้น้อยนี่
ข้างนอกนี่ มัน ว่าได้เอาใบมากว่า
เอกสารเพิ่นยังบ่
บ่ยั่งดอกครับ
บ่ยังเนาะอ่ะ
หกเจ็ดเดือนนี่แหละครับ
ครับ สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบหกครับลูกโตผู้แดงจึงครึ่ง
แม่ก็สมตัวเก่าเนี่ย
ไอ้แม่ก็ ใส่ เอส เค สี่สามสามเนาะ
ครับพอ
ได้โดนปะไดใส่ไป
พ่อสมตัวนะครับ เป็นลูกของสี่สามสาม
โอ้หมายถึงว่า ในท้องสิเป็นหลาน หลาน เอส เค สี่สามสามวันเถอะครับอ่ะ
ครับหลานเคสี่สามสาม
สมโตไว้ได้โดนปะไดสมโต
เดือนปลายครับ
เดือนกว่า
ครับ
สูงเท่าไหร่ห้อยได้วัดบ่ทั้งแม่เพิ่น
ร้อยห้าสิบอยู่แล้วครับ
อ่ะหางยาวเกือบตกดินพุ่นละพี่น้อง สมโตประมาณเดือนกว่าเนาะ ลูกที่ใดครับในท้อง
ลูกที่สี่ครับ
ลูกที่สี่เนาะ โครงสร้างดีอยู่พี่น้องแม่นี่ สูงยาวครับ ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวก ไปรุ่นแล้วครับพี่น้องสมไว้ได้เดือนกว่ายังตรวจบ่ทันได้พี่น้อง เปิดเท่าไดห้อย
สี่หมื่นสองครับ
สี่สิบสอง
ครับ
ก็มาต่อเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าผู้ใดต่อได้ลูกโตปูครับพี่น้อง
ส่งพร้อมร้อยโล
ร้อยกิโลส่งฟรี ไอ้ มีคุ้มเดียว
อีกคมหนึ่งครับ
ครับอ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่สาม
หกสี่สาม
ห้าแปดแปดเจ็ด
ห้าแปดแปดเจ็ด
อยู่บนครับ
ห้อย ห้อยบนทั้งวลิตมันบ่
ครับครับครับ
อ่ะฝากพี่น้องไว้ครับเอาขอบคุณห้อย ครับอ่ะฝากพี่น้องครับผู้ใดอยากได้ โคม สองอาจสิได้สามครับพี่น้องคุณสมตัวไว้ให้อ่าแต่ว่าตรวจบ่ทันได้เด้อพี่น้องเอาฝากไว้ครับผม อ่าแม่นางบ่ครับตัวนี้ ทับสมไปเนาะ
ยังไม่ได้สมครับ
สูงเท่าใดห้อยได้วัดเพิ่นบ่ ร้อยสามสิบกว่าครับพี่น้อง เครื่องดำ
เครื่องดำ
ประกันตำนี้ให้นะครับเนาะ
ประกันตำหนิ
ครับงัวเลี้ยง นี่พี่น้องเครื่องดำหูดำครับ
ลงฟรีบ่ล่ะ
เปิดเปิดเท่าไรเนาะห้อยเนาะ
เศร้าหาครับ
สหะ
ก็ลองได้อีก
ต่อรองได้อีกอยู่
ครับกันภาคใต้กันภาคใต้ก็บ่ได้ไปส่งนะครับ
เอาเบอร์โทรเนี่ย
ส่งภาค
<laughs>
แต่ว่า
อีสานบ่
ส่งภาคอีสานนั่นนี่แหละ
ภาคอีสานก็อุบลบ่เด้อ
เบอร์โทรครับศูนย์เก้า
ครับเบอร์โทรศูนย์เก้า
สามสามสาม
สามสามสาม
แปดหก
แปดหก
สามเก้าหก
สามเก้าหก
ครับ
ห้อยอย่างเหรอ
ห้อยโต้งครับ
ห้อยโต้งเนาะครับเนาะ
ครับ
ไก่กับมีค่ารถก็บอกเพิ่นได้ไหมล่ะ
เอาฝากพี่น้องไว้ครับผม
ครับไกลก็มีค่ารถอยู่เด้อครับ
เออบอก
อ่าไก่ไก่ก็จังมาคุยกันเบิ่งเนาะครับเนาะ
เด้อ
บือลึงชัดเด้อพี่น้องนี่เอา
โอ้ยเครื่องดำ
ครับผมเครื่องดำติดโบสให้แล้วเอาฝากพี่น้องครับผม เอาขอบคุณหลายๆห้อยครับ
โอเคเอา
นี่บ่ตัวละสิบสาม
เออ
ครับสิบสามห้าร้อยครับ
ห้วย
เพิ่นเพิ่นจะใกล้
ผมผมจะได้เศร้าเจ็ดครับคู่นี้นี่ครับนี่
แพ็คคู่เศร้าเจ็ด
ครับ
ตัวละสิบสามหาร้อย
ครับผม
โอ้ยงัวสิบสามหาร้อยพี่น้องเอ้ย
เบิ้งดูครับเลยมองเอาเงินนะครับวันนี้
<laughs> แพ็คคู่เศร้าเจ็ด สูงก็สิประมาณ ร้อย ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอยู่พี่น้อง ตัว แดงกับด่างครับ ให้เพิ่นเท่าไหร่ห้อย ฮะ สี่พัน แพ็คคู่นี่บ่ หลักสองบ่ หลักสองเนาะสี่พันครับ เศร้าสี่ถือตัวละสิบสองมันให้กัน ห้อยต้อยได้หยังมาบ่
แม่นางครับ
โอ้ สูงจนเทินสูงเท่าไหร่เราห้อยต้อยได้บัดบ่
ผมเกินร้อยห้าสิบแล้วครับก็สิบ่เทิดอยู่บ่
อ่ะห้อยต้อยสูงร้อยห้าสิบ ตัวนี้
เป็นแม่สาวครับ
สูงกว่าห้อยต้อยอยู่จักหน่อย
ครับผม
ร้อยห้าสิบบวกเนาะ
ครับผม
อ่ะ <laughs> แม่นาง
ครับแม่นาง
ทับสมไป
ย่างครับท้องว่างครับ
อ่ะ
เป็นงัวสาวตัว
ท้องว่างเนาะ
มันครับผม
พี่น้องเอาไปซ้อมไปสมเอาครับพี่น้อง
จะทบจะหน่อย
อ่าสาย หูจักหน่อยพี่น้องเอาแต่ว่าโครงสร้างนี่สุดยอดครับสูงยาว
เรียกขยาย
เครื่องดำ เปิดเท่าไรห้อยต้อย
จะไปสามสิบห้าครับ
สามสิบห้า
ครับผม
โอ้ยงัวป่านนี้สามสิบห้าพี่น้องเอ้ย ถือลงหลายเนาะห้อยต้อยเนาะ
ครับถูกต้องหลายครับ
ครับ
แต่มันตะกี้ก็ห่วยมันบ่ว่าแล้วครับมันตะกี้
ครับ สามสิบห้าคุยได้ต่อได้อ่ะ
ครับพูดได้ต่อได้ครับ
เอาเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกห้า
หนึ่งหกห้า
แปดเจ็ดแปดหก
แปดเจ็ดแปดหก
ครับผม
ห้อยต้อยสว่างแดนดินเนาะครับเนาะ
ราคาต่อรอง
มีตัวเดียวมีตัวเดียวบอกมือนี่
ครับตัวเดียวมาตัวเดียวครับ
เอาขอบคุณครับผมอ่ะฝากห้อยต้อยไว้ครับพี่น้อง ได้แม่นาง
ต่อรองได้ครับ
โครงสร้างสุดยอดมาฝากพี่น้องครับเนาะผู้ใดมักหูจังหน่อยครับหูกายปากจังหน่อยเนาะห้อยต้อยเนาะ
ผมครับ
ครับอ่ะบ่แม่นยางหูยาวคักครับ พ่อพ่วน
ครับผม
ได้หยังมาตอนพี่ตอนน้องครับมื้อนี้ จัก
สี่ตัวตัวหาขายแล้วเอาเหลือสี่เหลือสี่
เอาหมานไปแล้วตัวหนึง
เอากัน
โคมลูกตัวแม่นี่เนาะ ข้างหน้าผมนี่พี่น้องลูกตัวเมีย ลูกแรกบ่พ่อตัวนี้
ลูกแรกลูกแรก
ครับ
แม่มันขึ้นนะแล้วเขาเจ้าผสมอืมขึ้นแล้วตัวนึงแล้ว
อ่า
ผู้ใดเอาไปกับล่อสมเลยอย่างเดียว
ครับ บ่ถึงยี่สิบมือครับได้ทับตัวนี้ สูงก็สิประมาณร้อยสี่สิบครับ เครื่องดำครับ เปิดเท่าไรพ่อพวนโคมลูกตัวแม่ลูกแรก
สามหมื่นเก้า
สามสิบเก้า ผู้ใดต่อได้อยู่เนาะครับเนาะ
ก็ได้หน่อยๆจะต้องหลายเด้อ
<laughs> เปิดไว้ใกล้มองอ่าเอาอ่า สามสิบเก้าครับ คุยได้จักหน่อยว่าสั่นพ่อพวนว่าอ่ะลูก
เกิดจักหน่อย
ลูกกะเครื่องดำ สามสิบเก้า
ว่าแม่ลูกแรก
ครับ ตัวได้อีกวะ ตัวนี้บ่แม่นบ่
ตัวนี้ตัวนี้ขายแล้วตัวนี้ขายเศร้าหาหาร้อยบอกให้เจ้าเนี่ย
เศร้าห้าห้าร้อย
เออม่านท้อง
แม่นแม่นแม่ม่านบ่
ม่านออกหลังปีใหม่
ครับเอา แม่ม่านเศร้าห้าห้าร้อยครับ
ราคาขาย
ไปแล้วเปลี่ยนเจ้าของใหม่แล้วตัวนี้
ของแล้ว
อ่ะ แม่นางแดงจึงครึ่งครับตัวนี้สูงก็สิประมาณร้อย อ่ะสามสิบครับพี่น้อง บวกลบ เครื่องดำ
เอาเอาตัวนั้น
เท่าไรครับนางน้อยตัวนี้
เก้าสามห้าร้อย
สาวสามห้าร้อยเอา หัวงามครับ หัวงามแต่ว่า ราคาเบตเตอเลี่ยงครับ
ตัวนี้ก็เท่าสามห้าร้อยละ
สาวสามห้าร้อยคือกัน แดงจึงคืงครับตัวนั้นก็ได้สูงก็สิประมาณร้อยสามสิบเด้อพี่น้อง อ่ะแดงเข้มๆครับตัวนั้น
มาตัวได้เรียกเอา
ครับ สาวสามห้าร้อยเนาะอ่ะทั้งสองตัวนี้ซ้ำกัน
ครับผม เก้าสามห้าร้อย
ครับอ่าโคมน่ะสามสิบเก้า
เออสามสิบเก้า
ครับคุยได้ต่อได้แต่ว่าแม่มันเปลี่ยนเจ้าของใหม่แล้ว เอาเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
สามสามสองแปดพ่อพวนสว่างแดนดินอ่ะขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม ครับผม ใจโทรมากครับ
ครับอ่ะหมานแล้วมือนี้
ธรรมดาคู่ปีขายสามหมื่นห้าแล้วต่ำๆที่สุด
อย่าไปเว้ามา
เออ
ตีกันมาบอก
เดี๋ยวว่า
<laughs> ตะกี้
ปีขายที่สามหมื่นห้าจะได้ก็บ่หลุดแน่นอน
ตะกี้ <laughs> ครับ
มันหัวว่ามั่วเลี้ยงง่ายกินง่ายดีว่ามั่ว มึงแข้งมึงขามันก็ขาใหญ่ขามึง
เอาเอาสองพัน
เฮ้ยนี่
ให้คอยไปเลี้ยงซะ
เจ้าเท่าไหร่หรอพ่อทินมองเจ้า
ว่ามองเอาสี่พันหาเจ้าสี่ห้าร้อย
สาวสี่ห้าร้อยเพิ่นให้อยู่สาวสอง
เออ
ครับ
ไม่ได้ขายหรอก
ฝากเบอร์โทรไว้นะตัวนี้ปัญหาปัญหาบ่ได้กันในสนาม
ศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
สี่หนึ่งเก้าห้า
สี่หนึ่งเก้าห้าพอทินสว่างเนาะครับเนาะ มันยังละห้อยไม้คืองึงงากงึงงากอยู่นี่ ของเจ้าบ่นี่
แม่น
เป็นยังไงครับตัวนี้ไอ สถานะเพิ่นท้องว่างหรือ
ท้องว่างคือมันจะเป็นว่าเนื้อนั่นละ
โอ้เนื้อหลายปานใดแล้วครับเปิดไว้
เปิดไปสี่หมื่น
สี่หมื่น มันอยากดื้อบ่ <laughs> ร้อยสี่สิบห้าครับอ่ะบวกครับร้อยสี่สิบห้าบวก ท้องว่าง เปิดสี่หมื่นนะครับเนาะแม่นี่ ตัวข้างหลังแม่นบ่แม่หัวหลุน อ่าตัวนี้เป็นยังไงครับแม่หัวหลุน
ว่าในท้องมีบ้านได้เดือน เดือนก็มือหนึ่ง สมเก้าไก่
สม สมหยังก่อ
สมใบสมหลอดแต่ว่าเสื่อมซะว่าเขาบอกเก้าไก่
อ่าเป็นสมใบสมหลอด
มีใบไม่หลอดใบหลอดใบหลอดครบ
แต่ว่าซื้อว่าก้าวไก่
แมน
ใบหลอดเอกสารครบเนาะครับจังว่าผมนึกว่ามันสมตัว
หัวจะได้ยินซื้อนี่ล่ะตัวนี้ มีอายุใบอยู่หน้ารถนั่นละใบหลอดครบ
สมไม่ได้เดือนกว่าปฏิ
แมน
อ่ะผู้ใดมาสายหัวโล้นครับพี่น้อง
ได้เดือนนึงก็เบอร์หนึ่ง
มันโล้นธรรมชาติป่ะนี่
รถธรรมศาสตร์ครับ
ครับ สูงก็สิประมาณร้อยสี่สิบกว่าครับตัวนี้
รถที่สิบห้าดอกตัวนี้ก็ได้ลูกที่สามในท้อง
ตัวนี้ลูกที่สามในท้องอ่าสมไฟ สมไว้เพิ่งได้เดือนหนึ่งเนาะครับเนาะ
แม่นได้เดือนแล้ว
ครับ อ่ะตรวจบอลได้
เพราะว่าเดือน ได้เดือนหน่อยนึงแล้ว
ประกันตำนี้ให้เนาะครับเนาะแข้งขา
ขาทบขาถอน
เท่าไรครับแม่หัวโล้น
แม่นห้องไว้สามหมื่นห้า
สามสิบห้า เอาผู้ใดมา สายบ่มีเขาครับ สามสิบห้า
เก้าไก่มันว่ามาใหม่ก็ไปจากเสือมันเสือว่าเก้าไก่
อืมผมก็เพิ่งได้ยินซื้อ
แม่น
ครับ
ผมไปหัวเห็นกันอยู่ใบอยู่หน้ารถนั่นแหละ
ครับเอกสารครบอยู่ สามสิบห้าครับเท่าไรก็ล่ะตัวนี้สี่
สี่หมื่น
สี่หมื่นเพียงเพียงเนาะ
สี่หมื่นเพียง
อ่ะตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ <laughs> แต่ว่าก็ไปรุ่นเอาอ่ะ มีสองตัวเนาะมื้อนี้เนาะ
มีหลายอยู่ขายออกสองขายออกสามแล้ว
โอ้หมานขนาด
ขึ้นรถก็สองแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเมื่อบ้านสองตัวแล้ว
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
เก้าหกสามศูนย์
เก้าหกสามศูนย์ ห้อยไหมประดุงเนาะครับเนาะ
ให้ไหมถ้าคนสูงครับ
ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับห้อยไหม
สูงมันสูง ขายออกสองสามตัวละ
เอามารถหกล้อหนึ่งอ่าครับมื้อนี้ แต่ว่ามาเห็นเพิ่นตอนสายๆครับพี่น้องก็เลยเพิ่น
ผมเดี๋ยวขึ้นรถแล้ว
ครับมาเห็นเพิ่นตอนสายๆเพิ่นเอาขึ้นรถแน่แล้วก็เลยเหลืออยู่สองตัวครับพี่น้องได้ถามเพิ่นนี่แหละเอาฝากพี่น้องไว้ครับผม อ่ะห้อยไผ่ครับผม ได้หยังมาต้อนพี่น้องมื้อนี้
นี่แม่นางน้อยดำๆนี่เก้าพันห้าครับ
บ่มีหลักหนาเนาะเก้าพันห้าหลักพันครับตัวนี้
ครับ เก้าพันห้าร้อยครับ
อ่าสี แดงแดงมุมมุม
ครับ
สูงก็สิประมาณร้อยสิบเซนอ่ะ นางน้อยครับ
แม่ตัวนี้ครับ
เอาแล้วก็
แม่สาวพร้อมสมเลยครับ
นางใหญ่ขึ้นมาตัวนี้ สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบหกครับตัวนี้ เครื่องดำ เท่าไรครับนางตัวที่สอง
อ่า สิบแปดครับ
สิบแปดเนาะเอาไปถึงหลักสองครับพี่น้องต่อได้ป่ะครับสองตัวนี้
ครับ คุยได้อยู่ครับเอาทั้งสองคุยได้
อ่ะยังคุยกันได้เนาะ
คุยกับแม่นเด้อ
อ่ะมีควายพร้อม
งาวคุยนั่น แม่ล่างสิบสองห้าร้อยครับ
ตัวนี้สิบสองห้าร้อย
ตัวแม่ครับ สองพันห้าร้อย
นะนางน้อยเนาะนี่เนาะ
ครับตัวแม่ครับ
ก็สิประมาณเมตรสิบครับตัวนี้อ่ะนางน้อย สิบสอง
สิบสองห้าร้อย
สิบสองห้าร้อยเนาะ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
อ่ะผู้งบบ่หลายอยากได้ควายไปเลี้ยงครับอ่ะสิบสองห้าร้อย
สองตัวนี้ถือครับ
ตัวนี้
คู่เอาเป็นคู่แล้วครับแพ็คคู่
แพ็คคู่
ครับ
ตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ
คู่ทั้งสองครับ
อ่ะผู้น้อยทั้งสองครับ
เศร้าสามครับ
สาวสามแพ็คคู่บ่นี่
แม่นครับ
ราคาแพ็คคู่เนาะบ่แม่นบ่แม่นแยกเนาะ
แม่นครับ
อ่ะ
สองตัวนี่เศร้าสาม
สองตัวสาวสามถือตัวละสิบ
สิบเอ็ดห้าร้อย
สิบเอ็ดห้าร้อยอ่ะสูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบครับตัวนี้อ่าสองตัวนี้ สาวสาม
ครับ
อ่า แพ็คคู่ นางน้อย
สิบสองห้าร้อย
สิบสอง ห้าร้อย
ครับ งัว
น้อยน้อยดำดำนั่น
เก้าพันห้า
เก้าพันห้า
ตัวนั้นสิบแปด
สิบแปดอ่ะต่อได้ทุกชุดทุกตัวเอาเบอร์โทรครับผม
ครับ ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสองห้อยไผ่วานอนครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะ
ห้อยไผ่วานอนสกลนครนะครับเด้อครับ
ฝากห้อยไผ่ไว้ครับพี่น้องจัดงบประหยัดมาฝากพี่น้องคือเก่าครับผม ของเฮาบ่ห้อยตัวนี้
นะครับ
โคมนี่ของเฮาบ่
ผมเสื้อบางหนึ่งครับ
ได้กันหลายปานใด เอาตั้งไม้เฮาใดเอาวางสีรถตั้งไม้ ตั้งไม้เฮาใด
มองขายก็
บอกเหตุผลว่า
ครับ
เปิดห้องเศร้าเกียรติครับ
ห้องไว้เศร้าเจ็ดโคมลูกตัวผู้นะครับเนาะ ลูกแรกป่ะครับนี่ ลูกแรกลูกตัวผู้ครับพี่น้อง แม่สูงเท่าไหร่ห้อย ประมาณ
บ่ร้อยเศร้าหาเศร้าหกนี่บ่
ประมาณนี้เนาะครับเนาะร้อยยี่สิบห้าอาจจะบวกจักหน่อย
นี่แหละเมื่อใช่แล้วไป
ลูกตัวผู้ได้ยักเดือนละครับนั่น
ห้อยว่าแม่น เขาสามสี่เดือนแล้วบ่
บ่ละสองเดือนนะตัวเก่าครับ
สองเดือน
สองเดือนเนาะพ่อเนาะครับนี่เจ้าของเก่าคนเด้อพี่น้องนี่คนไหน ได้กันอยู่ ยึดกันอยู่ตลาดนี่แหละเปลี่ยนเจ้าไหม ผมลูกตัวผู้ รอเถอะล่ะพี่น้องน้อยๆนี่
ไปเมื่อไรไปโรงเรียนเฝ้าขาย
เปิดเปิดไม่เท่าไหร่ก็ห้อย
เศร้าเกียรติครับ
เสาเจ็ด กะต่อได้ปะ
ต่อได้อยู่ครับหน่อยหนึง
อ่ะฝากเบอร์โทรไว้อีกนะครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ด
ห้าเจ็ดสามเจ็ดครับ
ห้าเจ็ดสามเจ็ด
ครับ
ห้อยหยังก็เฮ้อ
ห้อยมาดครับ
ห้อยมาดเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆห้อยผมลูกตัวผู้ครับ ผู้น้อยรอครับพี่น้องผู้น้อยนี่ โมโหว่าเพิ่นใส่หยังมาบ่นี่อันผู้น้อยนี่ อ๋อ ครับ น่ารอครับ พอตันจะเลือ บรรยากาศกลับมาคึกคักคือเก่าครับพี่น้องทั้งสนามโคกระบือบ้านนางัวตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผม งัวควายเขาหลายครับเต็มสนาม ตอนนี้ก็โมงกว่าครับตลาดก็เริ่มไหวแล้ว นายห้อยก็เริ่ม กลับแล้วพี่น้อง อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมมาพบมาพอกันได้ทุกวันอาทิตย์ครับผม อ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ